สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Paper and Play บอร์ดเกมทำเองได้สำหรับ episode นี้ผมจะนำเสนอเกมที่มีชื่อว่า Marooned A Solo Game of Survival นะครับ เกมนี้ออกแบบโดย Mark Truck ตั้งแต่ปี 2015 นะครับ เกมนี้เล่นคนเดียวนะครับ ใช้เวลาเล่นประมาณ 1-5 นาที แต่บางเกมก็อาจจะใช้เวลาถึง 10 นาทีไปขึ้นไปนะครับ ก็ตัวเกมเนี่ยจะกล่าวถึงช่วงปี 1743 นะครับ เรา เรือที่เราโดยสารมา เรือแตกนะครับทำให้เราเนี่ยต้องว่ายน้ำนะครับมาที่เกาะใกล้เคียงเป็นเกาะเล็กๆนะครับเป็นเกาะร้าง ซึ่งเราคือผู้รอดชีวิตเพียงผู้เดียวนะครับ แล้วเราจำเป็นจะต้องเอาชีวิตรอดบนเกาะนี้ และหาทางส่งสัญญาณให้เรือที่แล่นผ่าน เกาะนี้เห็นสัญญาณส่งขอความช่วยเหลือจากเราเพื่อให้เขาได้มาช่วยเรา ก่อนที่เราจะพลังชีวิตหมดนะครับ และก็แพ้ตัวเกมประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ตัวเกมจะประกอบด้วยตัวนี้จะเป็นแถบพลังชีวิต max สุดอยู่ที่ 16 นะครับ ก็ ถ้าหากเรา เหลือศูนย์ก็ถือว่า game over นะครับ แล้วก็จะมี tracking นะครับ เป็นตัวชี้ตัวนี้ให้มาด้วยนะครับ ไว้เราเลื่อนตัวบอกพลังชีวิตนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ นอกจากนี้ก็จะมีตัวเดินนี่เป็นรูปเท้านะครับ เอาไว้เดินเดินบนการ์ดนะครับ ส่วนตัวการ์ดของเกมประกอบด้วยอะไรบ้างบนการ์ด ตัวบนการ์ดนี่จะมีรูปภาพนะครับ รูปภาพเป็นเหมือนตัวสิ่งที่เราจะไปเจอนะครับ action แต่จะเป็น action หรือว่าเป็นสิ่งของก็แล้วแต่นะครับ ตรงกลางตรงนี้ มุมซ้ายบนตรงนี้จะที่มีลูกศรเนี่ยเขาจะบอกว่า เป็นเหมือนเงื่อนไข ถ้าหากเราพบนะครับ palm tree ก็คือต้นปาล์มนั่นเอง แล้วเรามีก้อนหิน นะครับ หมายความว่าเราสามารถใช้ action ได้ อย่างเช่นนี่นะครับ เรามีก้อนหิน เราก็จะใช้ action ของก้อนหินที่ตรงกับตรงมุมซ้ายบนเนี้ยทำการพลิก สิ่งที่เราจะได้รับก็คือ coconut แล้วเราก็จะได้แต้มนี่นะครับพลังชีวิตบวก 2 แล้วก็จะมีรูปสัญลักษณ์ รูปเรือ นี่นะครับ รูปเรือเพื่อเป็นตัว ระบุ จุดสตาร์ทของเรือที่แล่นผ่านเกาะนะครับ ก็จะมี SW นะครับ ก็คือซ้ายล่างเนาะตะวันตกเฉียง ใต้ นี่นะครับ นี้ก็ตะวันออก เฉียงใต้นะครับ จะมีอีก 3 การ์ดนะครับ ที่ผมลืมกล่าวถึงไปก็คือการ์ดนี้เป็นการ์ดเรือนะครับ แล้วก็ 2 ใบนี้จะเป็นการ์ด แผนที่ สมบัตินะครับ ซึ่งมันจะใช้ในกรณีที่เราจะพบเจอสมบัติ แล้วก็นำไปเป็นแต้มบวกตอนจบเกม อันนี้เดี๋ยวไว้กล่าวกันทีหลัง อาจจะเจอตอนเล่นเกมนะครับ โอเค เราก็แยกเรือออกไปนะครับ แล้วก็เอาสมบัตินี้ใส่เข้าไปในกอง แล้วก็สับครับ สับไพ่ เมื่อไหร่ที่เราสับเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการสับเสร็จแล้วเราก็ทำการปิด ปุ๊บนี่ปิดไว้เพราะว่า เราจะเรียกการ์ดกองนี้ว่า hidden card คือเราห้ามดูนะครับทุกครั้งที่เราเปิดเราก็ทำการหยิบมานะครับหยิบมาเล่น หยิบมาเล่น ห้ามดูเพราะว่าตัวการ์ดเนี่ย มันมี action ด้านบนด้วยแล้วก็ action ด้านหลังด้วยดังนั้นเราจึงต้องมองไม่เห็น action ที่เกิดขึ้นกับตัวการ์ดนะครับ หลังจากที่เราสับการ์ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็แยกไปเป็น hidden deck นะครับเป็นกองการ์ดที่เรามองไม่เห็น เราก็ทำการเซตตัวพลังชีวิตของเราไว้ที่เต็ม max นะครับตรงนี้อยู่ที่ 16 ทุกครั้งที่จบ turn เราจะทำการเลื่อนพลังชีวิตลงมา-1นะครับ เราก็จอดเรือตัวนี้นะครับไว้ที่ท่าเรือ ซึ่งมันยังไม่วิ่งมา แล้วผมก็ทำการหยิบการ์ดมาครับ1ใบปุ๊บอันนี้เป็นการเดินของเรานะครับเราก็สตาร์ทเริ่มต้นที่ตรงนี้ นี่คือตัวเรานะครับ ผมหยิบการ์ดมาใบแรกผมได้ telescope หมายความว่าผมเจอ telescope นะครับเขาบอกว่า get to higher ground นี่เราไม่มี higher ground ก็คือเนินดินที่สูงนะครับก็ไม่ต้องพลิก ตัวเกมเนี่ยเราจะเดินไปในระยะช่องก็คือ4x4 นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ภาพให้ดูนะครับ4x4 เป็นลักษณะนี้ คือเราจะสตาร์ทตรงไหนก็ได้พยายามเดินอย่างไรก็ได้นะครับที่ไม่ให้เกิน 4x4 การ์ดก็คือทั้งหมด16การ์ดนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เราไม่รู้หรอกว่าเราอยู่มุมไหนของเกาะ เพราะเราไม่มีแผนที่นะครับ เราก็ทำการเดินไปอย่างไรก็ได้โอเคดังนั้นตัวนี้ผมเดินเรียบร้อยแล้วนะครับรายการไปแรกผมก็ลดพลังชีวิตผมนะครับจาก16เหลือ15ครับการ์ดต่อไปครับเดี๋ยวผมจะจั่วการ์ดต่อไป การ์ดใบต่อไปได้ flint ผมวางไว้ตรงไหนดีผมวางไว้ด้านขวาดีกว่านะครับ ผมวางไว้ด้านขวา flint ผมก็เดินมานี่ปุ๊บ ที่ปัจจุบันของผม ก็ไม่ได้มี action อะไรต่างๆนะครับก็ลดไปอีกหนึ่งครับพลังชีวิต เหลือ14จั่วการ์ดใบต่อไปครับ การ์ดใบต่อไปผมได้ นี่ wild boar ก็คือหมูป่านะครับหมูป่าผมเดินมาทางขวาดีกว่านะครับวางอยู่ตรงนี้หมูป่าเดินมานะครับปุ๊บเขาบอกว่า ทุกครั้งที่พบหมูป่าเนี่ยเรา นะครับ จะปลอดภัยได้ถ้าหากเรามีคบเพลิงหรือหอกแต่ผมไม่มีดังนั้นผมต้องลดไปอีก2ครับ ลดไปอีก2 1 2ตอนนี้พลังชีวิตผมเหลือ12นะครับ หมูป่านะครับเนี่ยไม่มีหอกเห็นไหมนะครับไม่มีหอก ก็ลบไป2เลยนะครับ ถ้ามีหอกเราพลิกการ์ดไปที่ได้ โดนไปอีก1นะครับอ่ะจบ turn ครับผมลดจาก12เหลือ11ต่อไปผมเดินไปทางไหนดีผมลงข้างล่างดีกว่าเพราะถ้าเกิดเราไปตรงนี้มัน4ใช่ไหม ผมลงมาตรงล่างแล้วกันนะครับผมเดินมาข้างล่างครับ การ์ดใบต่อไปเจอโอ้ อะไรเนี่ย น้ำ บ่อน้ำเรามีอะไรบ้าง telescope ผมไปเจอ telescope มาแสดงว่า action ตรงนี้จะต้องเกิดครับผมจะต้องพลิกแต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับนี่หัวใจบวก2เราก็ทำการเพิ่มหัวใจนะครับไป2 11ก็จะเป็นปึ๊บปึ๊บพลังชีวิตผมกลับมา13ครับ พลังชีวิตผมกลับมา13แล้วผมก็ทำการพลิก telescope เหมือนกับว่าเราจะได้กล้อง telescope ส่องดูว่าเฮ้ยน้ำมาจากไหนเนี่ยก็ส่องหาไป ปึ๊บสิ่งที่พบคือ มีน้ำตกนี่เองโอ้ยเราก็บวกอีก2ผมก็เพิ่มไปอีกครับ13ปึ๊บปึ๊บ พลังชีวิตผมก็จะกลับมาเป็นเท่าไหร่15นะครับ โอเค พลังชีวิตผมเหลือ15ก็จบ turn จบ turn ก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมลบไปอีก1กลับมา14นี่ผมก็เดินขอเดินไปด้านซ้ายแล้วกันนะครับเดินไปด้านซ้ายการ์ดใบต่อไปที่ผมจั่วได้มันคือปึ้ง palm tree ก็คือต้นปาล์มนั่นเองนะครับต้นปาล์มมีหินไหมผมไม่มีก้อนหินแต่สิ่งที่เราเห็นคือนี่ SE สัญลักษณ์นี้เลยนะครับไปซ้ายนี่เลย SE ก็คือขวาล่างตะวันออกเฉียงใต้ เรือออกจากท่าแล้วนี่ผมขยับไปหน่อยปึ๊บเรือผ่านมาแล้วครับนี่เรือมาแล้วเรือก็จะสตาร์ทตรงนี้ เรือจะสตาร์ทตรงนี้ ทุกๆ turn เรือจะขยับไปเรื่อยๆเรือจะขยับวิ่งขึ้นไปลักษณะนี้นะครับหมายความว่านี่คือมุมขวาล่างเนาะถ้าสังเกตจากภาพ4x4 เราก็จะรู้ว่ามันอยู่ด้านล่างขวาละแล้วเรือก็จะขยับวิ่งไปด้านซ้ายเรื่อยๆนะครับแล้วก็วนไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่วนไปแล้วเราเดินกลับไปจนเจอเขาเรียกว่า ทำสัญลักษณ์ให้เรือผ่านมาแล้วเจอ สัญญาณที่เราส่งขอความช่วยเหลือเราก็จะจบเกม นะครับตอนนี้เรือมาแล้วครับเรือมาแล้ว พลังชีวิตผมก็ลดต่อนะครับเหลือ13ต่อไปครับผมหยิบไปต่อไปผมเจอตรึม นี่เถาวัลย์ เจอเถาวัลย์ เถาวัลย์เขาบอกว่าต้องมี palm tree เฮ้ยนี่ผมมี palm tree palm tree นี่โอเคเดี๋ยวผมพลิกนี่เห็นไหมครับ SW เราไม่ต้องสนใจแล้วเพราะว่า SW เนี่ย มันเป็น action ของเรือซึ่งเรือมันออกจากท่ามาแล้วดังนั้นไอตัวเนี้ยจะไม่มีผลแล้วนะครับเรือเดินไป1ฟึบ เรือเดินไป1นะครับดูที่ palm tree ผมได้อะไรด้านหลัง Shelter เอา palm tree มาทำเป็น ที่พักแรม ป้องกันจากพายุมีตัวนี้นะครับก็บวก2ไปนะครับ หลังจากที่เราเดินมาจนถึงนี้แล้วไพ่ใบต่อไปผมก็จะจั่วออกมานะครับโอเคผมเจอเป็น map นะครับซึ่ง map นี้มันมีแค่ซีกเดียวเราจะเจอหีบสมบัติได้ก็ต่อเมื่อเราเจอแผนที่อีกทางหนึ่งผมก็เดินตัวผมมาตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการลดพลังชีวิตลงไปอีก1ก็จะเหลือ14ส่วนเรืออย่าลืมนะครับเราต้องเดินเรือด้วยเพิ่มไปนะครับก็จบ turn นี้ไป turn ต่อไปนะครับผมจั่วไพ่มาเพิ่ม โชคร้ายหน่อยผมได้เจอโจรสลัดหมายความว่าไอเรือที่มันวิ่งไปตอนเนี้ยนะครับตอนเนี้ยเรือตัวเนี้ย ดันเป็นเรือโจรสลัดดังนั้น จะถือว่าฟาวไปถ้าเราส่งสัญญาณให้เรือโจรสลัดรู้เราก็จะแพ้นั้นดังนั้น รอบนี้ก็เรือนี้ก็จะหายไปเรียบร้อยนะครับผมก็เดินไป พลังชีวิตก็ลดไปอีก1นะครับ โอเค ไพ่ทีนี้เขาบอกว่า นี่ถ้าหากว่า มันมี action อยู่ตรงนี้เขาเขียนว่าถ้าหากว่า เราคืนเรือที่กำลังวิ่งเนี่ยไปได้เนี่ยให้ทำการพลิก เราคืนเรือกลับท่าเรือไปแล้วแล้วเราก็ทำการพลิกผมจะได้เข็มทิศมาเข็มทิศก็บอกว่า move extra space นะครับแต่ละ turn เนี่ย พลังชีวิตจะไม่ลดหมายความว่าผมได้เข็มทิศมาแล้วผมวิ่งถูกทางแล้วผมไม่ได้ไปมั่วเข้าป่าแล้วพลังชีวิตผมจะไม่ลดแล้วหลังจากนี้นะครับ โอเค ไพ่ใบต่อไปผมก็จะจั่วไพ่ใบต่อไปนะครับ ใบต่อไป ผมได้ ใบต่อไปครับนี่เจอแท่งไม้เดี๋ยวขอปรับนิดนึงปึ๊บ4x4 เพื่อจะให้ไม่เกินผมจะเดินไปข้างบนนะครับสิ่งที่ผมพบเจอคือแท่งไม้ ขอเลื่อนลงมาหน่อย แท่งไม้เขาบอกว่า ถ้าผมมีอะไรเนี่ยมี flint ให้ผมพลิกได้เลยโอเค แต่อย่าลืมนะครับซ้ายบน มี NW ก็คือเรือจะโผล่มาที่ทิศตะวัน ตกเฉียงเหนือซึ่งเรือก็จะโผล่มาแล้วปั๊บนี่เรือโผล่มาแล้ว นะครับแล้วผมก็ทำการพลิกเพราะผมมี flint อยู่บนกระดานแล้วพลิกไปปุ๊บดูที่ได้อะไร ได้หอกโอเคครับได้หอกมาแล้ว พลังชีวิตลดไหมคราวนี้ไม่ลดแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เรามีเข็มทิศแล้วพลังชีวิตเราจะไม่ลดแล้วนะครับ ต่อไปครับไพ่ใบต่อไปปุ๊บ ได้ เนินหินนะครับเนินดิน เขาบอกว่าถ้าหากว่าเรามี เอ้ยเดี๋ยวนะผมลืม ตายแล้วลืมเมื่อกี้เรามี flint นี่เห็นไหมครับ flint ตัวนี้ เราสามารถใช้วิธีนี้ได้คือเมื่อกี้ ถ้าหากผมจะเอา shelter นี้ใช่ไหม ผมก็จะเสีย ผมจะได้พลังชีวิตมา2แล้วก็ทำให้ตัวเองป้องกันตัวพายุแต่ถ้าเกิดผมเลือกที่จะ เลือกใช้นี่นะครับเถาวัลย์ นะครับเลือกใช้เถาวัลย์ เนี่ยกับ ตัว flint เนี่ยผมจะได้คบเพลิงนั้นเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปผมจะขอยอมเสียสละพลังชีวิตผมกลับมาก่อนอีก2เพื่อย้อนกลับไปให้ผมได้ กลับไปเป็นเถาวัลย์เพื่อจะใช้กับตัว flint เนาะนะครับ โอเคผมก็จะ ได้มาเป็น torch ก็คือคบเพลิง นะครับคบเพลิง เพราะว่าคบเพลิงเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะใช้ในการจบเกมเพราะว่าไอ้ตัวการ์ดที่ไล่สุดที่ได้มาเนี่ยมันบอกว่าหนึ่งหินถ้าเรามีคบเพลิงเนี่ย นะครับ เราจะใช้ action ได้ซึ่ง action นั้นมันก็คือ Light Beacon ก็คือสัญญาณส่งขอความช่วยเหลือนั่นเอง นี่นะครับผมก็ได้มาตรงนี้ผมก็เดินมานะครับเมื่อกี้พอพลิกนี้เสร็จปุ๊บเรือก็วิ่งมาทางนี้ นะครับ และ หลังจากนี้การ์ด action ไปต่อไปไม่ต้องสนใจแล้วว่าเราได้อะไรเพราะถ้าถึงผมได้ตัวนี้มาปุ๊บผมเดินมาตรงนี้นะครับ เรือก็เดิน1 step โอเคเมื่อเรือเจอกับสัญญาณส่งขอความช่วยเหลือเกมก็ถือว่าเป็นอันจบเพราะว่าเรือเจอเราละนะครับเราอยู่ตรงนี้ก็เป็นอันจบเกมครับผมตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าหากใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถลงไปดาวน์โหลด สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพราะปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ส่วนของการใช้เข็มทิศนะครับเพิ่มเติมนะครับก็เมื่อเราได้เข็มทิศแล้วเนี่ยจากปกติ เดินปกติก่อนปกติเราจะต้องเดินนะครับไปทีละช่องเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดเราได้เข็มทิศแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกเดินอย่างไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็น เดินมาตรงนี้ข้ามมานี้ได้เลยข้ามมาตรงนี้หรือจะเดินไปอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีเข็มทิศเราไม่หลงทาง นะครับนี่คือคอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยนะครับนี่คือหลักการของการได้เข็มทิศหลังจากที่เจอโจรสลัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีคำถามอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าสมมุติว่าผมเดินในลักษณะนี้นะครับเรืออยู่ตรงนี้ จำเป็นไหมที่ตัว beacon เนี่ยนะครับ beacon ตัวส่งสัญญาณเรือเนี่ยจะต้องอยู่ริมชายฝั่ง นะครับริมชายฝั่ง ไม่จำเป็นนะครับ สมมติถ้าเกิดผมอยู่ตรงนี้ผมเดินมาตรงนี้แล้วผมดันสุ่มได้ตัว การ์ดนี้ ผมมีคบเพลิงนะครับมันก็สามารถสร้าง beacon ได้ ขอแค่อยู่ในแนวคอลัมน์เดียวกันนะครับจะเป็นนี่นะครับนี่ beacon เนาะ light beacon อยู่แนวนี้ แนวนี้ถ้าเรือผ่านมาตรงนี้โป๊ะโอเคครับอยู่ระนาบเดียวกันกับตัวนี้ เรือก็จะเห็นสัญญาณของเราเพราะอย่าลืมนะครับ มันคือ เนินสูง ดังนั้นเราแค่ส่งสัญญาณจากตรงนี้บอกเรือ เรือก็เห็นแล้วครับ นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ เรือจะอยู่วิ่งผ่านมาข้างบนนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย ทีนี้มันจะมีคำถามหนึ่งก็คือเวลาเรือวิ่ง เจอขอบเนี่ยนะครับเขานับยังไง เรือเขาจะวิ่งอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ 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 นี่เข้าเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ค่อยเข้ามาอย่างนี้ ดังนั้นเราก็จะมีเวลาในการจัดสรรพื้นที่วิ่งหาทรัพยากรนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนะครับ ก็คือเมื่อเราเล่นเกมจบแล้ว ให้เราทำการนับสกอร์นะครับ สมมติว่าผมเล่นจบแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการนับสกอร์ อันนี้5นะครับ ที่เป็นวงกลมเนี่ยคือสกอร์ 5 7 2 ก็รวมกันนะครับ ก็คือสกอร์ที่เราได้ แล้วก็ให้ดูพลังชีวิตที่เหลืออยู่ ถ้าพลังเหลืออยู่เท่าไหร่ก็ให้นำตัวนั้นมาบวกเป็นสกอร์ ก็ไปอันจบเกมแล้วสรุปสกอร์ว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ ก็เล่นครั้งต่อไปก็พยายามทำให้สกอร์เราดีขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการท้าทาย challenge ตัวเองนะครับผม ทีนี้มาพูดถึงการหาสมบัตินะครับ การหาสมบัติเราจำเป็นจะต้อง ได้การ์ดนะครับ แผนที่ ซีกซ้ายและแผนที่ซีกขวา เมื่อเราได้แผนที่ทั้งคู่แล้วเราให้ทำการ cross กันนะครับ cross กัน ถ้าอย่างนี้แผนที่นี้ชี้ขึ้นข้างบนนะครับ ชี้ขึ้นข้างบน ตัวนี้ชี้ไปด้านซ้าย หมายความว่าจุดที่มันจบกันคือจุดนี้ เราก็ต้องเอาตัวเราเนี่ยนะครับ เดินมาที่จุดนี้ เราก็จะทำการ ขุดสมบัติตรงนี้เราก็จะได้ ตัวสมบัติเราประมาณนี้นะครับ ได้พลังด้วย แล้วก็ได้สมบัติด้วยนะครับ นี่คือการหาสมบัติ คำถามอีกข้อหนึ่งคือ ถ้าหากเราเดินมาจนสุดทางแล้วเป็นทางตัน เราไปต่อไม่ได้เพราะเรารู้แล้วว่าตรงนี้คือขอบทะเลนะครับ เพราะเมื่อกี้เรือมันวิ่งแล่นมาทางนี้เนาะเรือมันแล่นไป เราก็เดินไปเดินมา สุดขอบทะเลแล้ว เราจะทำยังไง เราก็เดินกลับไปครับ ได้เลย เดินกลับได้เลยครับ เพื่อไปอยู่ข้างบน แล้วก็ ไปอยู่ตรงนี้เพื่อเรียกการ์ดใบใหม่ ได้เลยครับ แต่ทุกครั้งที่เราเดินไปมันคือ1 turn ดังนั้นอย่าลืมลดพลังชีวิตด้วย และ เดินเรือด้วยนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันมีพื้นที่แค่4x4 ช่องเท่านั้นเอง ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพราะปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ